สวัสดีครับ มาพบกับช่องบารมีหลวงปู่นะครับ วันนี้ผมก็มีเหรียญอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่จะมาให้ชมกัน เป็นเหรียญรุ่นเก้าเหลี่ยมรักษาดินแดนไทยนะครับ หลวงปู่แหวนสุจิณโณวัดดอยแม่ปังจังหวัดเชียงใหม่ พ.ศ. 2520 นะครับ ไปดูเหรียญกันครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีโค้ดนะครับผม โค้ดก็จะเป็นแบบนี้นะครับ รายละเอียดก็สวยงามนะครับ ด้านหลังครับ ดูอีกเหรียญหนึ่งนะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็ออกแบบมา 3 แบบด้วยกันนะครับ เป็นแบบขอบสตางค์และเก้าเหลี่ยมและรูปแบบเหรียญไข่นะครับ ดูโค้ดครับ เหรียญรุ่นนี้ผมก็ยังไม่เคยเจอเก๊นะครับ ใครเจอก็สามารถเช่าเก็บไว้ได้เลยนะครับ คณาจารย์ที่อธิษฐานจิตก็มีมากมายนะครับ ถือเป็นพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ ดูขอบกันครับ ขอบก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปผมจะนำเหรียญรุ่นไหนมาให้ชมก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ